สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะพ่อแม่พี่น้องวันที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ สิบเอ็ด แล้วนะคะนะคะ อีกวันสองวันก็เป็นสงกรานต์แล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะทุกๆปีเราก็มาร่วมสนุกสงกรานต์ด้วยกันทุกทุกคนนะคะ ปีนี้ก็เช่นเคยนะคะ เมื่อวันที่ สิบสาม เราก็จะได้เล่นสงกรานต์ร่วมกันทั่วประเทศรวมทั้งคนไทยและคนต่างประเทศนะคะ เราจะมาแชร์ความสุขไปด้วยกันตลอดทั้งระยะเวลาสงกรานต์นะคะพ่อแม่พี่น้องคะทุกสิ่งทุกอย่างเราก็แบ่งปันกันได้นะคะ อย่างวรดาก็จะมาแบ่งปันสินค้าให้ท่านเหมือนเดิมนะคะ สินค้าอันไหนที่ลดได้ก็ลดหลั่นไปอันไหนที่ลดเยอะๆก็ลดไปนะคะ เอาที่พออยู่ได้นะคะช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี เราก็จะสามารถซื้อสินค้าได้แบบจับต้องได้สบายๆนะคะ ในคลิปวันนี้วรดาจะยกรวมนะคะ เป็นผ้านะคะ เพื่อพ่อแม่พี่น้องอย่าไปฝากคุณยายคุณตาหรือลูกหลานฝากกันได้หมดนะคะ จะรวมรวมกันเป็น together ทั้งผืนใหญ่ผืนเล็กนะคะ ขอให้ท่านดูนะคะ โอเค เพื่อให้ท่านได้สินค้างามๆวรดาจะซัดสตาร์ทให้ท่านเลยนะคะ เป็นผ้าพันคอนะคะ ผ้าพันคอสี่ตะกอนะคะสี่ตะกอเนื้อนิ่มลายลูกแก้ว ปกติผ้ารุ่นนี้ขายสองเก้าเก้านะคะวรดายังให้ท่านอยู่ราคาเดิมสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลย สินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายพร้อมแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะสองร้อยยี่สิบบาทผ้า สี่ตะกอนะคะสี่ตะกอ ซื้อไปฝากคุณยายคุณแม่ได้นะคะ ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ หรือท่านอยากฝากคนที่อยู่ทางไกลก็ส่งไปได้นะคะ เราไม่ต้องส่งไปบ้านท่านเอาที่อยู่มาส่งไปให้ท่านอยู่ที่จังหวัดอื่นได้ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ number หนึ่งนะคะ สินค้าทุกอย่างบางอันมีผืนเดียวบางอันมีสองผืนนะคะ ช่วงนี้สินค้าก็มีเท่าที่ยกขึ้นมานะคะ โอเค ลายนี้มีสองผืนนะคะนี่ค่ะ มีสองผืนนะคะ เราก็แบ่งปันท่านไปเลยสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ ต่อมาเป็นผืนที่สองก็ลายที่สองนะคะ เราจะยกแบ่งปันท่านลายลูกแก้วสีตะกอไปฝากไปต้อนได้นะคะ สินค้าทุกอย่างเรามีกิ่งพร้อมขายมีแท้แน่นอนเราแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะ วันนี้เราโอเคนะคะ มาแบ่งปันให้ท่านเลย สินค้ามีกิ่งพร้อมขาย แบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะสองร้อยยี่สิบบาทนะคะสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ จากสองเก้าเก้านะคะ บางเพจบางคนขายสามร้อยห้าสิบแต่วรดาขายพออยู่ได้นะคะสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ ต่อมาเป็น number สามนะคะ number สามเป็นลายใหญ่ลายหนานะคะ ลายใหญ่ลายหนาลายกว้างนะคะ เราก็มาให้ที่ท่านพิเศษเลยนะคะสองร้อยยี่สิบบาทเช่นกัน สินค้าทุกอย่างเรามีกิ่งพร้อมขาย สินค้าทุกอย่างเรามีแท้แน่นอนพร้อมแบ่งปันท่านสุดๆเลยนะคะ สินค้าทุกอย่างเราโอเคนะคะ สินค้าเราทุกอย่างโอเค เราแบ่งปันท่านสุดๆเลยนะคะสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ สวยค่ะสินค้าของเราคุ้มค่าส่งไปแล้วท่านจะได้สินค้างามตรงหน้าปกทุกผืนเลยนะคะ ต่อมาอันนี้เป็นผืนที่ สามนะคะที่สี่นะคะผืนที่สี่อะไรลายนี้นะคะอันนี้เป็นเนื้อคามแท้เลยนะคะผืนที่สี่นะคะอันนี้ก็มีผืนเดียวนะคะเรายกให้ท่านสุดๆเลยวันนี้มีกิ่งพร้อมขายยกแบ่งปันให้ท่านเลยนะคะสินค้าเรามีกิ่งพร้อมขายแน่นอนเราส่งให้ท่านในราคาพิเศษนะคะสองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ เป็นผ้าคามสี่ตะกอของจังหวัดสกลนครนะคะร้านวรดาผ้าคามอยู่จังหวัดสกลนครนะคะ ต่อมาเป็นผืนที่ห้านะคะ ผืนที่ห้าจะเป็นลายนี้สวยผ้าสี่ตะกอเนื้อสวยอันนี้ขอบขาวสะอาดบริสุทธิ์ขอบนี้ไม่มีเปื้อนนะคะซักใส่กันก็ได้นะคะเราจะยกให้ท่านพิเศษเหมือนกันนะคะ สองร้อยยี่สิบบาทท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยท่านใดต้องการสินค้างามๆก็โอเคนะคะสินค้าเรามีกิ่งพร้อมขายพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านแน่นอนค่ะสินค้าเราโอเคทุกผืนทุกชิ้นนะคะ สวยค่ะเป็นผ้าคามสีตะกอนะคะ ต่อมาเป็น number หกสีลายเดียวกันแต่คนละสีนะคะอันนี้เป็นขอบสีไข่นะคะสวยงามสินค้าของเราโอเคสินค้าของเราถูกต้องสินค้าของเราตรงหน้าปกนะคะเราแบ่งปันให้ท่าน number หก สองร้อยยี่สิบบาทเช่นกันท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยนะคะท่านใดอยากได้รีบเลยนะคะสินค้าเรามีกิ่งพร้อมขายพร้อมแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะในราคาพิเศษนะคะเพียงสองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะคะ มาอีก number เจ็ดนะคะ สินค้าเรามีกิ่งพร้อมขายเสียงเพลงก็ดังมากเลยนะคะแบบนี้แหละค่ะอยู่ตลาดพูดกันไปมากก็หลายความไม่พูดดีกว่า นะคะอันนี้ลายราชวัตรมีผืนเดียวนะคะงามแท้แน่นอน number เจ็ดเราแบ่งปันให้ท่านนะคะสองร้อยยี่สิบจริงๆลายราชวัตรไม่ได้นะคะลายราชวัตรนี้ต้องไปอยู่ที่สามร้อยห้าสิบแต่เราก็แบ่งปันท่านราคาค่าเขากันไปนะคะสองร้อยยี่สิบบาทนะคะท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ แล้ววันนี้เราจะมีผ้าขาวมานำเสนอให้ท่านนะคะผ้าขาววรดามีขายประจำละค่ะแต่ว่าบางครั้งก็ไม่ได้ขี้ออกวันนี้วรดาจะขอขี้ให้ท่านชมนะคะเป็นผ้าคามลายลูกแก้วนะคะสวยนะคะเป็นผ้าฝ้ายเอาไปถวายคุณแม่ชีได้นะคะอันนี้เรียกว่ารองใหญ่กึ่งพันคอและคลุมไหล่นะคะราคาสองเก้าเก้าวรดาให้ท่านสองร้อยบาทนะคะพันคอกึ่งคลุมไหล่นะคะพันคอกึ่งคลุมไหล่เป็นผ้าขาวนะคะลายลูกแก้วนะคะสวยงามมากแน่นอนนะคะชัดเจนให้ท่านนะคะเพียงสองร้อยบาทนะคะสวยค่ะผ้าของเราเนื้อดีไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ และวรดามีผืนใหญ่ด้วยนะคะวรดาจะขี้ออกมาให้ท่านดูนะคะผืนใหญ่ใหญ่ๆนี่ราคาเต็ม สี่ร้อยยี่สิบ หรือ สามร้อยเก้าสิบ แต่วรดาแบ่งปันจัดโปรให้ช่วงนี้นะคะเทศกาลสงกรานต์สองร้อยห้าสิบ ท่านอยากเอาไปฝากแม่ชีอยากไปถวายท่านเห็นไหมคะใหญ่งามมากให้ท่านเพียงสองร้อยยี่สิบบาทนะคะสุดๆเลยสองร้อยห้าสิบบาทนะคะเต็มที่นะคะวรดาเอาที่พออยู่ได้นะคะ เอาไปให้ท่านได้ถวายแม่ชีท่านสวยๆ number เก้า สองร้อยห้าสิบบาทนะคะพื้นใหญ่มีหลายพื้นท่านจะเอาเท่าไหร่ก็ได้นะคะเราแบ่งปันให้ท่านเต็มที่เลยนะคะพิเศษสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ พื้นใหญ่นะคะตัวนี้ แล้วเราก็จะมีผ้าขาวม้าด้วยนะคะขาวม้านี้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเรายังให้ท่านอยู่ราคาเดิมนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทพื้นใหญ่พื้นกว้างนะคะผ้าขาวม้าผ้าขาวม้าพื้นใหญ่พื้นกว้างขนาดที่เราเคยขายนะคะเคยขายเก้าสิบคูณสองเมตรกว่านะคะอันนี้ขนาดใหญ่นะคะนี่ค่ะท่านจะเอาผืนไหนก็ได้นะคะผ้าขาวม้า number สิบนะคะท่านชอบผืนไหนทักมาเลยนะคะให้ท่านผืนละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทมีเยอะแต่วรดายกเท่านี้นะคะหากท่านต้องการวรดาจะถ่ายรูปให้ท่านดูนะคะโอเค แล้ววรดาจะหันมาหาผ้าคลุมไหล่นะคะ ผ้าคลุมผ้าขาวมีเยอะนะคะมีเยอะมากนะคะวรดาจะมายกเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะคลุมไหล่ใหญ่ๆนะคะใหญ่ๆช่วงนี้ก็สินค้าเอาเท่าที่มีนะคะอันนี้เป็นผ้าคามสี่ตะกอนะคะสี่ตะกอจริงๆตัวนี้ขายผืนละหกร้อยบาทวรดาก็มาแบ่งปันท่านนะคะช่วงนี้นะคะช่วงเทศกาลนะคะไม่ได้กำไรเหลือผืนเดียวสี่ร้อยห้าสิบท่านใดสนใจทักเลยนะคะเป็นผ้าคามแท้สี่ตะกอเนื้อนิ่มนะคะแบ่งปันให้ท่านสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ number สิบเอ็ดสุดๆไปเลยสุดๆไปเลยนะคะเราแบ่งปันท่านสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วเรามาอีกนะคะตรงนี้นะคะเป็นผ้าคามสีสวยอันนี้ลายนี้สีนี้ไม่มีแล้วนะคะตอนนี้เพราะแม่กี่ทอท่านไม่ได้ขึ้นฟิล์มแล้วนะคะตัวนี้ราคาเต็มเก้าร้อยเรายังให้ท่านราคาเดิมนะคะห้าร้อยแปดสิบท่านใดสนใจทักมานะคะห้าร้อยแปดสิบสินค้ามีกิ่งพร้อมขายนะคะเรายกพิเศษให้ท่านเลยห้าร้อยแปดสิบแบ่งปันท่านไปเลยนะคะสินค้าเราโอเคทุกผืนทุกชิ้นทุกอันนะคะสุดๆไปเลยนะคะ พิเศษนะคะห้าร้อยแปดสิบนะคะ สวยทุกผืนการันตีได้เป็นผ้าคามแท้สกลนครนะคะ มาอีกผืนนี้เป็นสีม่วงนะคะ สีม่วงนี้เราก็แบ่งปันให้ท่านนะคะสวยลายเดียวกันแต่คนละสีลายแบบนี้หายากทำยากนะคะช่วงนี้เราก็มาแบ่งปันให้ท่านสุดๆนะคะพิเศษเลยนะคะ number สิบสามนะคะให้ท่านเต็มที่นะคะ number สิบสามให้ท่านเต็มที่ห้าร้อยแปดสิบนะคะท่านใดสนใจรีบเลยนะคะแบ่งปันกันสุดๆไปเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามาได้นะคะทักทายกันเข้ามานะคะ มาอีกผืนนี้นะคะ เป็นชมพูอันนี้ก็สวยนะคะ สวยงามแท้แน่นอนวรดาก็แบ่งปันท่านเหมือนเดิมนะคะ สวยเนื้อดีสีตะกอลายลูกแก้วทั้งใหญ่ทั้งกว้าง เราให้ท่านห้าร้อยแปดสิบนะคะ ท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนสินค้ามีลายและผืนเท่านั้น number สิบสี่นะคะ number สิบสี่มีกิ่งพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ สุดๆไปเลยนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งกว้างนะคะ ท่านดูทางนี้ก็สวยได้นะคะ เห็นไหมคะงามมาก เรามาผืนสุดท้ายนี้นะคะ ลายนกยุงจริงๆลายนกยุงขายเก้าร้อยไม่ลด แต่วันนี้วรดาอยากแบ่งปันท่านอ๋อไม่ใช่ลายกุหลาบนะคะ ยกผิด ลายกุหลาบตัวนี้จริงๆขายเก้าร้อยแต่วรดามาขายให้ท่านช่วงสงกรานต์เท่าทุนเลยนะคะหกร้อยบาท ท่านใดสนใจมาเลยนะคะ มีผืนเดียวเท่านี้หมดแล้วหมดเลยหกร้อยบาท number สิบห้าวรดาก็จะรีบลงนะคะเพราะเสียงเพลงดังมากๆเลยนะคะ โอเค ให้ท่านหกร้อยบาทนะคะ กติกาเราเหมือนเดิมโอนเงินก่อนเท่านั้นนะคะ กติกาเหมือนเดิมโอนเงินก่อนเท่านั้นวรดาไม่ได้เก็บปลายทางนะคะ โอเค ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาเข้ามาอุดหนุนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอลงนะคะ เสียงเพลงดังมากนะคะ โอเคนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะพ่อแม่พี่น้องสวัสดีค่ะ